สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแท็คบ้านโคกคือเก่านะครับผม <laughs> มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดเมนูผัดเผ็ดปลาดุกครับผม
โอเค
โอ้ย คนจับถ้วยจับจานนี่เสียงดังอยู่ดีวะ <laughs> ผัดเผ็ดปลาดุกครับ กินกับข้าวเจ้ามื้อแลง อยากกินคือสิแซ่บนะครับ อันนี้เป็นผักเก็บมาเรียบร้อย มีพริกครับ แล้วก็มะเขือ ใบมะกรูด ใบกะเพราครับ นี่ครับ นี่ครับ เก็บมาเรียบร้อยแล้ว เตรียมผัดใส่ครับ เดี๋ยวไปคั่วปลาก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิผัดให้เบิ่ง โอเค ไปครับ เอาละครับ มื้อนี้ก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับคือปลาดุกนะครับ กระเทียม พริกนะครับผม ก็มีมะเขือนะครับผม เรียบร้อย เตรียมสิมาเฮ็ดกันเลยนะครับ แล้วเราก็มาตำ ตำบักพริกนะครับผม ตำบักพริกกระเทียมนะครับ ตำครับผม ตำนะครับ กำลังตำนะครับ โอ้ คนตำก็หล่อหน้าตาดีนะครับผม นี่เพิ่นเหลือเพิ่นเบิ่งกล้องพุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย ยัดแต่บ่หล่อเนาะ โอ้ย เอาตำหำ ตำ ตำ นี่ครับ มาเรียบร้อยแล้ว น้ำมันฮ้อนแล้วนะครับผม ถ้าน้ำมันฮ้อนเด้อ น้ำมันฮ้อนแล้วเราก็เอาบักพริกลงครับ คั่วบักพริกกระเทียมก่อนครับ ให้มันไหม้หอมๆก่อนครับผม นี่ครับ คน คน คนให้มันเข้ากัน เฮ็ดให้มันเหลืองๆหอมๆแหน่จักหน่อยนะครับผม ถ้าอีกจักหน่อยเนาะครับ นี่กำลังคนให้มันเข้ากัน ยังบ่เหลืองครับ เหลืองหลายก็สิไหม้นะครับผม บัดนี้เอาเนื้อปลาลงนะครับ นี่ เอาเนื้อปลาลง คั่วให้มันสุกก่อนนะครับ เนื้อปลานะครับผม นี่เอาลงเสร็จเรียบร้อย เอาคน คน คน หำคน เออ แม่นแล้ว คนไปเรื่อยๆ เออ เดี๋ยวมันไหม้ได้หำเอ้ย โอ้ย พุ้นนะ ใส่รสดีครับบัดนี้ เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ นี่ซีอิ๊วดำ แต่งสีสันนิดจักหน่อยครับ นี่ ตามด้วยน้ำตาล 1 ช้อนเล็กกลาง โอ้ จักช้อนไหนดอก เอ้า พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย คน คน คนครับ หอมเตะดัง พุ้นนะ ใส่ใบกะเพรากะทิ เอ้ย บ่แม่นนะครับ ใส่มะเขือนะครับผม คน คน โอ้ย หอมเตะดังเด้ เป็นตาแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ถ้ากินเลยนะครับผม ได้การ โอ้ย ขั้นตอนเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ ตักใส่จานพุ้นนะ โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเนาะ พุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะ หอมหลาย หอมหลาย พุ้นนะ โอ้ย เว้าละยากเนาะ ไปถ่ากินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ ผมเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัวไปกินพี่น้องเอ้ย ตาแซ่บนะ นี่ครับผม เป็นตากินบ่พี่น้อง <laughs> ใส่ซีอิ๊วหลายโพดอยากดำเนี่ยครับ นี่ นี่ <laughs> ดำ อยากใส่ซีอิ๊วหลายมันดำจังหน่อยครับผม <laughs> เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ไปกินกันเลยครับผม
โอเค
ครับผม มากินกันเลยนะครับผม อันนี้เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม มาแซ่บๆ นำบ่าวแท็คครับ บ่าวแท็คบ้านโคก อันนี้เป็นผัดเผ็ดครับผมนี่ เป็นตาแซ่บครับ <laughs> อันนี้เป็นต้มนะครับ <laughs> ต้มให้ลูกชายครับ ต้มปลาดุก
ว้าว
ครับ <laughs> มันบ่กล้าเข้ากล้องนะครับ เข้าผู้เดียว นั่งกินอยู่ข้างๆ นำนะ แฟนๆ ครับ <laughs> เพิ่นอายกล้อง มา แซ่บ มากินข้าวแลงพี่น้องมา ซิมฝีมือเจ้าของครับ
หาน้ำปลาไม่เจอ
นะครับ เห็นยังบ่ครับ <laughs> อยากมืดหน่อยจักหน่อยเด้ แสงไฟบ่พอเด้นี่ แซ่บแซ่บ มาแซบๆ ครับ ผัดเผ็ดปลาดุกเมนูมื้อนี้ กินข้าวเจ้าครับมื้อนี้ เป็นคนไทยคนภาคกลางนะมื้อนี้ ปกติกินข้าวเหนียว
ฮะ ปลาไงลูก ต้มปลากับข้าว ลุกมานั่งกินดีๆ ค่ะ ลุกมานั่งกินดีๆ ค่ะ
มีช้อนกลางบ่
ช้อนอะไรก็ไปเถอะ ช้อนเมียก็กินเถอะนะ ลุกมาเร็ว มันเป็นอะไรลูก ไม่จืด
บ่ได้ เขาต้องกินช้อนกลาง
มันก็อร่อยนะลูกนะ
คือบ่กินนะ
แล้วลูก เอาลงมากินดีๆ มากินดีๆ แม่แม่ ข้าวขนมหวานได้กินไหม ข้าวขนมหวาน แบบนี้
แซ่บแซ่บ
แบบนี้อร่อยไหม แบบนี้ก็ไม่อร่อย แม่พากินข้าวเจ้า แม่ไม่ได้พากินข้าวเหนียว
ครับ ตอนปลา บ่ได้ใส่น้ำหลายครับ แห้งครับ ผัดเผ็ดก็ได้ ผู้ใดมักคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ให้บ่าวแท็คบ้านโคกให้เด้อ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ กดกระดิ่ง เอ้ย
โอเค
กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแท็คบ่ได้กินนานนะครับ บ่ได้กิน บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนานนะครับ ช่วงกินนะครับ เดี๋ยวขอไปกินหลังกล้องครับ
โอเค
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง บ๊ายบาย